มาดูรุ่นน้องกันครับรุ่นน้องขยับตัวแล้วครับสิบล้อก็จะมามันไกลนะฮะ นำท่านมาพบกับสามสองสาม จี เอ็กซ์ ครับสามสองสาม จี เอ็กซ์ มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์สี่สูบ สี่สูบสี่จังหวะครับ เครื่องยนต์ Cat C สี่จุดสี่ ครับ สี่พันสี่ร้อย ซีซี ครับหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีครับ เครื่องยนต์แบบอนุกรมครับ เทอร์โบคู่ครับเทอร์โบเข้าไอดีเทอร์โบออกไอเสียครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีครับอัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยก็ ปัดไปเลยครับสิบห้าลิตรต่อชั่วโมงครับ ใบแท็กแปดสิบเซนครับ ฐานกว้างเท่ากับสามสองศูนย์ Next Gen ครับแต่ลูกเลอะเลิศจะน้อยกว่าครับลูกเลอะเลิศเจ็ดลูกนะ เจ็ดพันกว่าชั่วโมงครับโอ้โหยังใหม่คลิกเลยครับสำหรับทีมงานน้องเหนือนะ เร่งเต็มที่ครับไม่มีกักคันเร่งครับบุกี้ หนึ่งจุดสอง คิว ครับไม่มีกล้องมองหลังนะครับ มีดีที่บุกี้ใหญ่นะ บุกี้พ่อก็รุ่นพี่แล้วครับ ทีมงานเดียวกันครับทีมงานน้องเหนือนะ เสียงสะใจแล้วเสียงเครื่องยนต์แบบอนุกรมนะ เครื่องยนต์ Perkins ครับ ระบบอิเล็กโทรไฮดรอลิกครับใช้ไฟฟ้าเข้ามาควบคุมเหมือนรุ่นพี่นะครับ ลดการใช้สายไฮดรอลิกไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ท่อไอเสียก็จะทำทรงๆสูงๆนะครับเหมือน เหมือนรุ่นสามสองศูนย์ จี เอ็กซ์ ครับเหมือนกันครับ เครื่องยนต์สี่สูบเหมือนกันแต่ต่างกันที่เทอร์โบนะครับ ตัวนี้จะเป็นเทอร์โบคู่นะฮะ ไม่ต้องงงนะครับ อ่าอยู่ในร่างของสามสองศูนย์ ดี ทู ครับยกตูดคันทั้งเวทมาทำใหม่นะ แล้วก็ทำแต่สีหัวเก๋งเป็นสีแดงสีดำนะครับ สีเหลืองเป็นเหลืองเหลืองมะปรางสุกนะครับ โดยรวมสวยฮะ มันทำงานในบึงนี่ดินมันเหนียวครับต้องพึ่งไม้จิ้มฟันนะไม้จิ้มบุกี้นะ ต้องท่อนใหญ่ๆครับ ส่วนทีมงาน ยางขาวก่อสร้างใช้เป็นเหล็กนะครับเหล็กในการแซะบุกี้นะโอ้นะครับยางขาวนะครับ จกยางขาวก่อสร้างจะเป็น Sunny เอส วาย สองหนึ่งห้า เอ ซี ครับหนึ่งเดียวครับ แล้วก็มีฮิโนแม็กอยู่สองคันนะครับฮิตาชิ ฮิตาชิสองนะฮะเออหนึ่งคันครับบูมยาวครับ พอแล้วครับโอ้โหเสียงเครื่องยนต์กระหึ่มมากครับ พอตัดรอบลงนี่เสียงรอบเดินเบา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ รอบนี้ทำงานเลยครับ แต่ไปหาผู้พี่ครับ ผู้พี่มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์หกสูบสี่จังหวะ Cat C สี่ เจ็ดจุดหนึ่งครับ เจ็ดพันหนึ่งร้อย ซีซีครับหกสูบสี่จังหวะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดแรงม้าครับเครื่องยนต์เทอร์โบเดียวครับ ใบแท็กแปดสิบเซนครับ roller เจ็ดโตอา roller แปดลูกนะครับ carrier สองครับ บุ้งกีหนึ่งจุดสองคิวครับตัวชั่งน้ำหนักที่ปลายบุ้งกีนะครับ สามสองศูนย์ Next Gen นะฮะ ผู้มาก่อนการครับตัวนี้จะเป็นตัวแรกเวอร์ชั่นแรกนะครับสามสองศูนย์ Next Gen นะ ตัวล่าสุดจะเป็นสติกเกอร์แนวใหม่ครับเหมือนสามสองศูนย์ เจ ครับรังผึ้งนะ หมื่นกว่าชั่วโมงครับแต่โอ้โหรถอย่างสภาพดีนะครับทีมงานน้องเหนือรักษารถได้ดีมากครับ ติดฟิล์มประหลอดสวยครับ โอ้แสดงว่ารักรถมากครับเจ้าของนะ ดูแลรถดีมากครับ รถหมื่นกว่าชั่วโมงในบางเจ้านี่ดูไม่ได้นะครับสติกเกอร์หลอกถลอกมาแล้วครับ อันนี้ยังโจ๊ะเลยครับรักษารถได้ดีนะทีมงานน้องเหนือนะ เจ้าสามสองสาม จี ก็โอ้โหหลายพันชั่วโมงครับ ไปสอบถามโชเฟอร์แล้วบอกว่าโอ้โหเจ็ดพันกับแปดพันชั่วโมงครับ แต่รถยังโอ้เหมือนแกะกล่องมาเมื่อวานนี้นะครับ สักสองคันเลยนะครับ สิบล้อน้อยไปหน่อยครับสิบล้อเขาจะเป็นแนวกระบะดำนะครับจะจำได้ง่ายครับ ทีมงานน้องเหนือนะ กระบะดำเป็นเอกลักษณ์ครับไม่ซ้ำกับเจ้าอื่นเจ้าอื่นจะเป็นกระบะสีขาวนะฮะ ทีมงานยางขาวจะ หลังคาจะเป็นสีม่วงนะฮะ นี้ลงสองร้อยยี่อยู่สองคันนะครับแล้วก็เป็นสองร้อยสี่ครับ ส่วนทีมงาน น้องเหนือจะเป็นสองร้อยสี่หมดเลยครับ เรื่อยๆครับพันหกร้อยห้าสิบรอบนะฮะ รอบไม่สูงครับ ลดการเปลี่ยนถ่ายยืดอายุการเปลี่ยนถ่าย พวกกรองดักน้ำกรองอ่า อันนั้นนะครับ กรองแก้วครับ นะ สิบรอบ แต่ control ปุ๊บโอ้โหเสียงกระหึ่มเลยครับสามสองสาม จี เอส ครับ เครื่องยนต์แบบอนุกรมนะครับเทอร์โบคู่ครับ รังผึ้งครับเอกลักษณ์ตัวใหม่นะ นี่ครับสิบล้อครับจะไม่เหมือนชาวบ้านครับ กระบะจะเป็นสีดำนะ ของเก๋ง ตัวใหม่ครับสองร้อยสี่ครับไม่รู้ว่าเป็นเกียร์ตันหรือเกียร์เดิมนะครับเกียร์แบบคู่ตัวมาของไอ้หลงนะ เกียร์สิบ speed ยิงหัวเกียร์หรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะ ปล่อยเข้ามาครับ เรามาดูเวลาแตะ control ปุ๊บรอบมาเลยครับ รอบมาไวมากครับ ถ้อยเสียจะทำสูงสูงครับสำหรับสามสองสาม จี ครับ มาแล้วครับ สิบล้อจ่อหน้ากันมาแล้วครับ อัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยก็พอๆกับสามสองศูนย์ในเจนครับสิบห้าลิตรต่อชั่วโมงครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นสามสองศูนย์ จี ซี เครื่องยนต์สี่สูบครับ เจ็ดตักมันครับบุงกีหนึ่งจุดสองคิวครับใหญ่ๆนะ จะมี option อย่างอื่นครับไม่มีกล้องมองหลังนะครับมี ที่เอาจากรุ่นพี่มาก็เป็นระบบอิเล็กโทรไฮดรอลิกครับ ไฟฟ้าเข้ามาควบคุมนะ ลดการใช้สายไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สายไฮดรอลิกนะ ดินเหนียวติดบุกกีดีจังเลยครับ ดินบึงนะ ดินเก่าดินแก่ครับ ต้องสูบน้ำออกนะครับถึงจะวิ่งได้นะครับ ท่อพญานาคยังใหญ่ครับ สูบน้ำไม่แห้งถึงจะดูดจะวิ่งได้นะครับเอาหน้าดินแข็งมา ปูทางให้สิบล้อวิ่งได้นะ เต็มไปแล้วครับบุงกีหนึ่งจุดสองคิวครับเจ็ดตักนะ ลงสองร้อยสี่ครับ ราชายบอดินครับแปดหนึ่งแปดหนึ่งแปดแปดนะครับโอ้เลขเบิ้ลนะครับ ใครจะไปซื้อหวยนะครับงวดนี้ครับ แปดหนึ่งแปดหนึ่ง แปดแปดนะฮะโอ้เลขสวยครับอันนี้ครับ เสียงนิ่มเลย โอ้เลขเบิ้ลครับคันนี้ครับสวยครับ ตัดภาพไปหาเจ้าสามสองศูนย์เน็กเจนครับ โน่นครับฝั่งนู้นนะรุ่นพี่ครับ อ่าบุกี้หนึ่งจุดสองคิวเท่ากันเลยครับ แต่ตัวนั้น option เยอะครับ กล้องมองหลัง อ่าตัวชั่งน้ำหนักที่บุ้งกีนะฮะ โอ้ option เยอะครับปรับแต่งได้หมดครับ เครื่องยนต์หกสูบครับ ต่างกันที่จำนวนลูกสูบครับ สามสองสาม อี จี เอ็กซ์ จะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบครับส่วนตัวนี้จะเป็นหกสูบนะฮะ เรื่อยๆครับ ตักเน้นๆครับ หนึ่งจุดสอง คิวเท่ากันครับรุ่นน้องเลยฮะ เราอยู่กันยันเย็นครับยันมืดๆครับถึงจะกลับนะครับวันนี้ครับ วันหยุดวันอาทิตย์ครับเจอกันทุกวันอาทิตย์ครับกับผมครับTANET UBPATAMครับ ถ้าเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะฮะ อยากให้ลูกพี่มาวิ่งด้วยจังเลยครับทีมงานไต่ตีนครับ เดี๋ยวผมจะสอบถามให้ว่าเขาจะรับรถไหมครับรถนอกนะฮะ ถ้าเขารับจะโทรหานะครับไต่ตีนครับ โกเบสเคสองร้อยรุ่นสิบตัวท็อปนะฮะทีมงานจากเมืองระยองครับ แชมป์รักจากเขื่อนหนองโรงนะครับ ไม่รู้จะมานี่หรือเปล่านะครับ งานบึงนะฮะเดี๋ยวจะถามให้นะฮะทีมงานไต่ตีนครับ ไม่มีฝนครับวันนี้โอ้โหแดดแจ๋เลยครับ บ่ายสามกว่าแดดยังแรงอยู่เลยครับ เต็มไปแล้วครับ